สาวอิงฟ้างานเข้าค่ะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 ล่าสุดนี้โดนต้นสังกัดฟ้องร้องมากถึง 1,200 ล้านบาทเลยทีเดียว ทั้งนี้ทางด้านของผู้อำนวยการกองประกวดอย่างคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลก็พร้อมจะสู้กับอิงฟ้าเสมอเลยแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ทางด้านณวัฒน์ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจบอกว่าหมายศาลจากคุณยายมาถึงแล้วอลังการ สมกับรอคอย อิงฟ้ามหาชนจากนั้นก็มีข่าวลือออกไปว่าอิงฟ้าโดนฟ้องมากกว่า 1,000 ล้าน ความจริงแล้วมากกว่านั้นเพราะว่าวันต่อมานวัฒน์ออกมาชี้แจงว่า 1,000 ล้านข่าวผิดที่ถูกคือ 1,200 ล้าน และได้อ่านสัญญาของอิงฟ้าวราหะแล้ว ทุกตัวสนุกดีครับ คุณตำรวจนครสวรรค์ ล่าสุดอิงฟ้าก็ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นที่ต้นสังกัดเก่าฟ้องร้อง รวมไปถึงเผยประเด็นที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องการเมืองณวัฒน์เองได้รับสารแล้วถูกไหม เบื้องต้นทราบว่ามีการส่งเอกสารมา ก็ได้อ่านครบถ้วนแล้ว ตรงนี้มีทีมทนายของกองช่วย ส่วนตัวเราก็เตรียมตัวตั้งรับและมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเรา อึ้งกับค่าเรียกร้องไหม ก็มาสู้กันอีกทีนึงค่ะ แล้วเหนือความคาดหมายไหมกับสิ่งที่เจอเรียกไว้ถึงขนาดนี้ ไม่นะ เพราะว่าก่อนหน้าเราศิลปินในค่ายก็ประมาณนี้แหละพี่ณวัฒน์ว่าอย่างไงบ้าง อันดับแรกคือเขาก็ให้กำลังใจเรา เรางานเยอะก็ต้องคิดมาก เดี๋ยวเราก็สู้กันไป และให้ผู้อื่นเป็นคนจัดการ เขาส่งมาแบบนี้จิตใจเนี่ยตกใจไหม ก็แอบตกใจนะคะ เพราะในชีวิตเองก็ไม่เคยมีหมายศาลมาก่อน ก็มีการเตรียมใจไว้ ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องเจอ และกังวลไหม ก็กังวลนิดนึง เพราะไม่เคยเจอสถานการณ์ และไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แต่เรามั่นใจในความจริง และความบริสุทธิ์ถูกต้องก็ต้องติดตามกันไปปล่อยให้เป็นกระบวนการของศาลไปเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผย ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวอิงฟ้าค่ะ